อะไรนะคะ พี่ก้องอะไรนะคะ
พี่ก้องเขาเขาเขานึกว่าหนูนะหนูจะทำอะไรพี่ก้องเขาก็ฉลาด
อ๋อ พี่ก้องฉลาด
ฉลาดเบ้อ
ฉลาดเบิดเลย
แบบว่าบรรยากาศ ดูตอนหนูเล็กๆนั้นดูนู่น
อ๋อ เห็นแล้วมีเท้าด้วย
นู่น ใช่มีเท้าด้วย
เออ พาไปดู
เท้า
พาไปดูหน่อยได้ไหมคะ พาเดินไปดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้
มาปะ
ได้ค่ะ
ไหนตอนเด็กๆเป็นยังไง
โอเค
โอเค
นี่ค่ะ
ไหน
นี่
อ๋อ ไหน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 
นี่
ไหน อ๋อ
นี่
โอ้ย อันนี้เท้าน้องข้าวเหรอคะลูก
ใช่ค่ะ
อ๋อ ใครทำให้คะเนี่ย ใครทำให้เอ่ย
ใครทำให้แม่
คนเขาอยู่โรงพยาบาลเขาทำให้
อ๋อ
คนเขาอยู่โรงพยาบาลเขาทำให้หนู
ก็เสียตังค์
อ๋อ ที่โรงพยาบาลทำให้ใช่ไหมคะ
ใช่ที่โรงพยาบาลนารายณ์
ใช่
อื
อ่าแล้วแล้วก็อันนั้นพี่ก้องภาชนะใส่น้ำแข็งพี่ก้องน้ำแข็งเป็นก้อนนะ
ม อะไรนะคะ เขาเรียกอะไรนะคะ
ภาชนะใส่น้ำแข็งพี่ก้อง
ไปหยิบดูตรงนี้
ภาภาชนะใส่น้ำแข็งพี่ก้องเป็นยังไงคะ
นั่นน่ะเหรอ
นี่
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อไปแช่น้ำแข็งไว้
นี่เปิดได้ด้วย
อ๋อ อันนี้เขาเรียกภาชนะแช่น้ำแข็ง
ใช่
อ๋อ
แล้วทำยังไงอะกินน้ำแข็งเหรอ
ใช่
อืม
มามาอืมว่าบอกพี่ก้องจะกินน้ำอะไรนะ พี่ก้องก็จะเอาอันเนี้ยแช่ในตู้เย็นแต่ของพี่ก้องวันเนี้ยหมดแล้ว
อ๋อ หมดแล้ว
เหลือ เหลือเหลือแค่แต่นี้
อ๋อ
หมดแล้ว
อืม
พี่ก้องสั่งในอินเทอร์เน็ตใช่ไหมแม่
อืม
ใช่
แพงไหมคะลูก
ไม่แพง
อ๋อ แล้วของน้องข้าวไม่มีเหรอคะ
ไม่มี เขาไม่ได้สั่งมาให้น้องข้าว
อืม
เขาสั่งมาให้พี่คนเดียว
อ๋อ อ๋อ
เหรอลูกอืม
ค่ะ อืม มานั่งตรงไหนกันดีคะ
เกะเกะกินกินอันนั้นอันนั้นเลยเลยเมื่อกี้
กินอะไรอะ
ลูกชิ้นไง ลูกชิ้นที่พี่ก้องซื้อให้แม่มินิค็อกเทลว่า
อ๋อ
อ๋อมินิค็อกเทลอ๋อ
อื ม
ไส้กรอกนั่นนะ
อืม
อ๋อ
ที่ทำเคปหนูก็อยู่นั่น
ที่ทำอะไรนะคะไหนไหน
นี่ยำเคฟก็มีด้วยอืม
ใช่
ที่ทำเค้กก็มี
โอ้โหพาสำรวจบ้านเลยเว้ยวันนี้
อ๋อไหนไหน อือหือ มีตู้อบระวังระวังล้มลูก
มีตู้อบไมโครเวฟ มีตู้อบไมโครเวฟอยู่นี่
อ๋อ
นี่เตาเคฟ
โอ้โหเตาเคฟ
อ๋อ เครปทำเครปขนมเครป
ขนมเคฟ
อืม ใครซื้อให้คะลูก
เอออาจารย์แพร
อาจารย์แพร โอ้โห อาจารย์แพรใจดีจังเลยเนาะ
อาจารย์แพรเขาเขา หลงรักหนูหลายที่เป็นรูปพระ ใช่ไหมแม่
อ๋อ เขาหลงรักหนูหลาย
ใช่
อื
ใช่
ม
นี่นี่ที่ที่ที่แม่จะไปละ แม่จะไปซื้อร้านยี่สิบบาทแม่ก็เลยซื้ออันนี้มาให้หนู
ยี่สิบบาท ใช่เหรอลูก
ไปซื้อร้านยี่สิบบาทแต่ราคาไม่ใช่
นี่ไง
ไม่ใช่แล้วลูก
นี่ไง
อืม
อืมเก็บเสื้อผ้าหนูไม่อยากเก็บไว้ให้หนู
อ๋อ
ที่เก็บเสื้อผ้าเขา
นี่ไง
อ๋อ
โอ้พาสำรวจบ้านเลย
โอ้อันนี้เยอะ
อ๋อ รีวิวบ้านน้องข้าวนะคะวันนี้ อือหือ
อันนี้อันนี้ตะกร้าพี่ก้องไม่รู้พี่ก้องเอาอะไรมาติดไม่รู้
อ๋อค่ะค่ะ
อันนี้ตู้เสื้อผ้าตู้เสื้อผ้าเจ้าของเขาเขามีให้หนูด้วย
ของ ของของบ้านใช่ไหมเจ้าของบ้านใช่ไหมคะ
เจ้าของบ้านเขา
อ๋อแล้วเสื้อผ้าของเจ้าของบ้านหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ของหนู
อ๋อ
หนูเก็บมาจากบ้าน
เออของหนูเตรียมมาจากบ้าน
หนูเก็บมาจากบ้าน
ลมเย็นดีเนาะห้องนี้เนาะ
ใช่
อืม
อืมบอกเพราะว่าเพราะว่ายายเปิดหน้าต่างไว้ไง
อ๋อค่ะ
เปิดหน้าต่างกับเปิดประตูไว้
ค่ะ
ใช่ นี่ไงนี่ไงห้องน้ำก็มีเนี่ย
อ๋อห้องน้ำอืม
มีแม่แม่มีสองห้อง
อ๋อห้องน้ำมีสองห้อง
ในห้องแอร์ก็มี
อ๋อ
ปวดปวด
อ๋อห้องน้ำมีสองห้อง
นี่
อืม อ๋อมีมีมีห้องน้ำในตัวด้วยใช่ไหมคะลูก
ใช่ ค่ะ
โอ้สบายเลยน้องข้าวเวลาปวด
นู่นน้องมองหนูก็มีนู่น
อ๋อน้องบองอ๋อน้องบองมี
แต่มันไม่ติดทันหมด
ไม่ติดแล้วถ่านหมด
ทันหมด
อืม
ทันหมด
ระวังมือนะ
ทันหมด
อืม
เราเราปิดแค่นี้ไง แบบแบบเวลาเราเปิดเราก็เปิดอย่างเงี้ย
อ๋อ
นี่ อันนั้นแท็บเล็ตหนู
อ๋อแท็บเล็ตหนู
แท็บเล็ต
ใครซื้อให้คะแท็บเล็ต
แม่มิ้น
แม่มิ้นซื้อให้ เอฟ ซี
เอฟ ซี ที่ที่เหน็บหัว
อ๋อ สวยๆใช่ไหมคะ
ใช่ แต่แต่บอกวันนั้น หนูก็บอกว่าแม่มิ้นทำไมไม่ทำหน้าเดิมอ่ะ แต่แม่มิ้นก็เลยบอกว่าได้เดี๋ยวทำหน้าเดิมให้หนู
อ๋อ
ใช่แม่แม่แม่มิ้นก็เลยเปลี่ยนเลย
อ๋อค่ะค่ะ
ใช่เนี่ยที่ยายกินอยู่เนี่ยเป็นขนมบ๊วยผลไม้
อ๋อบ๊วยผลไม้ที่หนูเต้นใช่ไหมคะ
บ๊วยผลไม้ที่ที่เต้น
อืม
นะที่เต้นกับข้าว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 
อืม อะไรอะไรนะเขาเต้นกันยังไงนะ
กับข้าวกับข้าว
อ๋อ เต้นกับข้าวกับข้าวอืม สรุปแล้วป้าเบญจกายไม่ต้องรัดแกะเนาะถึงไลฟ์สดไม่ต้องรัดเหมือนน้องข้าวเนาะ
ใช่ ใช่
เพราะอะไรป้าเบญจกายถึงไม่ต้องรัดแกะคะ
เพราะว่าเดี๋ยว ไม่ไม่ไม่มีใครมัดผมให้สิ
อ๋อ
ไม่มีใครมัดแกะให้หนู
อ๋อ
แต่แต่แม่ถักเปียไม่ได้ถักเปียไม่ได้แต่แต่แต่พี่แป้งนะพี่แป้งอยู่โฮกับโรงอ่ะเขาทัก เขา เขาถักเปียได้ แต่แต่แม่ถักไม่เป็น
อ๋อ อ๋อค่ะ
แม่มีแม่มีแต่มัดผมอย่างเดียว น้าอ้อนน้าอ้อก็เลี้ยงหนูไม่เป็น
อ๋อค่ะ
อืมนะน้าอ้อมีแต่ลูกผู้ชาย
อ๋
อ้าวไม่เคยมีลูกผู้หญิง
อ๋อเชิญนั่งค่ะเชิญนั่ง เชิญนั่งค่ะเชิญนั่งนะคะ อ่า
อย่าจึงหงายท้อง
เออไม่หงายท้อง
อุ้ย อุ้ยเมื่อเมื่อกี้เสียงดังกึด
เสียงกึด
เสียงอะไรคะลูก
ไม่รู้
อืม
สงสัยเก้าอี้ที่แม่ที่แม่ซื้อให้มันจะหักหรือมั้ง
อ๋อค่ะ
มันมันเสียงดังกึดกดไลค์รัวๆเลยนะคะ
อ๋อกดไลค์ให้ใครล่ะคะ
ให้หนู
ให้หนูโอ้เก่งมากเก่งมากเก่งมาก